สวัสดีครับวิดีโอนี้เราก็จะมาเริ่มเรียนบทต่อไปก็คือบทที่ 18 เรื่องกฎของเกาส์นะครับทีนี้ ในบทที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เราได้เรียนมาก็คือว่าเราไปเริ่มจากการหาแรงไฟฟ้าระหว่างประจุด้วยกฎคูลอมนะครับจากนั้นเราเปลี่ยนไปใช้แนวคิดของสนามไฟฟ้าโดยเราเปลี่ยนไปใช้วิธีการหาสนามไฟฟ้าจากประจุที่จุดแหล่งแล้วก็ให้สนามไฟฟ้านั่นออกแรงกระทำต่อประจุที่จุดสนามนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราทำมาคุณจะเห็นได้ว่าตอนที่เราทำการหาสนามไฟฟ้าในบทที่ 17 ที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายครั้งที่หาไม่ง่ายโดยเฉพาะในกรณีของประจุที่กระจายแบบต่อเนื่องซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราต้องใช้การอินทิเกรตด้วยนะครับเพราะฉะนั้น พอมาในบทเรียนนี้เนี่ยกฎของเกาส์เนี่ยจะช่วยเราสองอย่างนะครับอย่างที่1ก็คือกฎของเกาส์เนี่ยจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับในการหาสนามไฟฟ้าโดยเฉพาะสนามไฟฟ้าที่มีสมมาตรเนี่ยจะหาได้ง่ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในบทเรียนนี้เนี่ยเราก็จะศึกษากฎของเกาส์ก่อนจากนั้นเราจะเอากฎเนี่ยนะครับไปใช้หาสนามไฟฟ้าที่เราจะเน้นนะครับไปที่สนามไฟฟ้าที่มีสมมาตรนะครับก็ฟังไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยไปดูรายละเอียดกันนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่ากฎของเกาส์เนี่ยครับจะช่วยให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างประจุที่จุดแหล่งกับสนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นได้ลึกซึ้งนะครับมากกว่าแนวคิดของสนามไฟฟ้าในบทที่ 17 ที่ผ่านมานะครับ สองส่วนนี้คือจุดประสงค์หลักของกฎของเกาส์ในบทเรียนนี้นะครับทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยผมก็อยากจะอธิบายภาพรวมๆของบทเรียนนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะได้เน้นคำสำคัญเพื่อให้ เวลาเราเข้าไปในเนื้อหาเนี่ยพอเจอคำเหล่านี้คุณจะได้เพ่งเล็งไปที่จุดเหล่านั้นได้ตรงประเด็นนะครับก็คือผมอยากจะเน้นส่วนสำคัญก่อนนะครับซึ่งคุณก็ฟังไว้ก่อนนะครับว่าตรงไหนเป็นส่วนสำคัญบ้างมันก็ยังไม่มีรายละเอียดหรอกเพราะมันเป็นภาพรวมนะครับ ผมก็จะบอกเพื่อที่เดี๋ยวพอไปถึงไปในเนื้อหาคุณเจอ ส่วนสำคัญเหล่านี้คุณจะได้เพ่งให้ถูกจุดนะครับเริ่มต้นก็คือว่ากฎของเกาส์เนี่ยนะครับก็พัฒนาขึ้นมาจากตัวเกาส์นะครับซึ่งเป็นนักฟิสิกส์กับนักคณิตศาสตร์ชาวเยอรมันกฎของเกาส์เนี่ยครับจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสนามไฟฟ้ากับประจุที่จุดแหล่งในอีกมุมหนึ่งนะครับแต่มุมที่ว่านี้เนี่ยจะแตกต่างจากการพิจารณาในบทที่ 17คือกฎของเกาส์เนี่ยเดี๋ยวที่ผมจะอธิบายต่อไปนะครับผมจะใช้มุมมองของเส้นสนามไฟฟ้านะครับซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจกฎของเกาส์ได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้ดูวิดีโอในเรื่องเกี่ยวกับเส้นสนามไฟฟ้าในบทที่ 17เนี่ยก็ต้องกลับไปดูตรงนั้นสักนิดนึงนะครับเพราะเป็นเรื่องง่ายๆแล้วจะช่วยให้เราเข้าใจกฎของเกาส์ได้ง่ายเลยนะครับ ทีนี้ตัวกฎของเกาส์เนี่ยนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับปริมาณหนึ่งนะครับซึ่งเป็นปริมาณใหม่ที่คุณจะเจอในบทเรียนนี้ก็คือเราจะเป็นการพิจารณานะครับเส้นสนามไฟฟ้าที่ผ่านผิวใดๆเราจะเรียกปริมาณหนึ่งที่เป็นสัดส่วนโดยตรงกับจำนวนเส้นสนามไฟฟ้าทั้งหมดที่ผ่านพื้นที่11ว่า ฟลักซ์ไฟฟ้านะครับภาษาอังกฤษก็คือคำว่า electric flux นะครับคำ ปริมาณนี้เนี่ยจะเป็นปริมาณหลักที่คุณจะเจอในบทที่ 18 นี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้คุณเพ่งเล็งตรงส่วนปริมาณนี้เอาไว้นะครับโดยกฎของเกาส์เนี่ยจะเน้นไปที่ตัวฟลักซ์ไฟฟ้าที่ว่าเนี่ยนะครับแต่เป็นฟลักซ์ที่จะผ่านผิวปิดนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าผิวปิดเนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งคุณจะต้องให้ความสำคัญนะครับผิวปิดที่ว่านี้จะเป็นผิวที่จะเอาไปคุมกับประจุที่จุดแหล่งนะครับเพราะฉะนั้น กฎของเกาส์เนี่ยก็จะเป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างฟลักซ์ไฟฟ้านะครับกับประจุที่จุดแหล่งซึ่งอยู่ภายในผิวปิดนะครับตรงนี้ผมก็เลยอยากจะเน้นคุณว่าในบทเรียนนี้เนี่ยคุณจะมีคำสำคัญนะครับที่คุณจะเจอนะครับคำที่1ก็คือฟลักซ์ไฟฟ้าหรือ electric flux นะครับคำที่2ก็คือผิวปิดนะครับกฎของเกาส์เนี่ยจะเน้นฟลักซ์ไฟฟ้าที่ผ่านผิวปิดเพราะงั้นเดี๋ยวคุณจะต้องมาดูว่าความหมายของฟลักซ์ไฟฟ้าคืออะไรผิวปิดคืออะไรนะครับโอเคนะผมก็อยากจะเน้นคำเบื้องต้นตรงนี้ก่อนทีนี้ สำหรับ ขั้นตอนการเรียนในบทเรียนนี้เนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น3หัวข้อหลักนะครับก็คือหัวข้อ 18.1 18.2 กับ 18.3 เนื่องจากว่ากฎของเกาส์เนี่ยส่วนสำคัญของมันเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไอเดียนะครับการคำนวณเนี่ยไม่ยากเดี๋ยวคุณจะเห็นเลยว่าการคำนวณเนี่ยง่ายนะครับการคำนวณเนี่ยไม่ยากแต่ว่า ส่วนที่สำคัญคือตัวไอเดียของมันเพราะฉะนั้นในหัวข้อหลักคือหัวข้อ 18.1 กับหัวข้อ 18.2 เนี่ยผมจะพูดถึงกฎของเกาส์นะครับโดยเป็นการเน้นที่ตัวไอเดียนะครับไม่เน้นการคำนวณเพื่อให้คุณคุ้นเคยกับตัวไอเดียของมันก่อนจากนั้นเราจะเอากฎของเกาส์นะครับไปทำการหาสนามไฟฟ้าก็คือจะมีการคำนวณแต่ว่าเป็นการคำนวณแบบง่ายๆเลยเมื่อคุณเข้าใจ concept แล้วมันจะคำนวณง่ายก็คือจะคำนวณในหัวข้อ 18.3 เราจะใช้กฎของเกาส์ในการหาสนามไฟฟ้าที่มีสมมาตรนะครับก็คืออยู่ในหัวข้อ 18.3 สรุปว่านะครับก็คือในบทเรียนนี้เนี่ยเราแบ่งเป็น3หัวข้อหลักนะครับหัวข้อ 18.1 นะครับผมจะอธิบายว่าฟลักซ์ไฟฟ้าคืออะไรนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาฟลักซ์ไฟฟ้าที่เกิดขึ้นที่เรา เรียนแล้วเนี่ยเอาไปทำการสร้างกฎของเกาส์นะครับซึ่งในหัวข้อ 18.1 เนี่ยไม่มีการคำนวณนะครับผมจะอธิบายยาวเลยนะครับให้คุณสุดท้ายแล้วได้สมการกฎของเกาส์เก็บเอาไว้แต่ว่าไม่มีการคำนวณใดๆเราเน้นเฉพาะ concept จากนั้นเราจะเริ่มเอากฎของเกาส์เนี่ยไปประยุกต์นะครับในหัวข้อ 18.2 ก็คือเอาไปทำการวิเคราะห์ปัญหาประเภทหนึ่งก็คือเป็นตัวนำนะครับที่อยู่ในสนามไฟฟ้า เราจะเอากฎของเกาส์เนี่ยครับไปช่วยอธิบายปัญหาเหล่านี้ ซึ่งแน่นอนละว่าเราจะเป็นการอธิบายในเชิง concept นะครับ เราจะยังไม่มีการ ลงรายละเอียดในแง่ของการคำนวณ ถ้าจะมีการคำนวณบ้างก็เป็นการคำนวณเพื่อจะสนับสนุนให้คุณเข้าใจ concept เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปหัวข้อสุดท้ายนะครับ คือหัวข้อ 18.3 เราจึงจะเอากฎของเกาส์เนี่ยมาทำการคำนวณหาสนามไฟฟ้ารูปแบบเฉพาะที่มีสมมาตรเท่านั้นนะครับ ซึ่งในหัวข้อ 18.3 เนี่ย เดี๋ยวคุณจะเห็นเลยว่าหลังจากที่คุณเข้าใจ concept ของกฎของเกาส์แล้วนะครับ ในหัวข้อ 18.3 เนี่ย คุณจะหาสนามไฟฟ้าได้ง่ายมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมๆของเราคือเท่านี้นะครับ ในหัวข้อ 18.1 กับ 18.2 เนี่ย ก็จะค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ คุณก็คิดตามผมไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะอธิบายแล้วก็มีตัวอย่างเพื่อจะสนับสนุน concept นะครับ เราคิดตามกันไปเรื่อยๆ แล้วค่อยไปคำนวณง่ายๆ ในหัวข้อ 18.3 กัน แล้วก็สุดท้ายครับ ผมก็จะเอาตัวอย่างนะครับ ในหนังสือกับแบบฝึกหัดท้ายบทเนี่ยมารวมกันอธิบายให้คุณทั้งหมดเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มที่หัวข้อ 18.1 กันครับ เรื่องฟลักซ์ไฟฟ้ากับกฎของเกาส์